สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มถูกใจเพิ่มผู้ติดตามของเพจ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนๆมาสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลย กรอกชื่อผู้ใช้นะผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลย หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้เป็นได้เลยเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอเราจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้ให้เพื่อนเลือกเลยนะผมให้เพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook นะผม คลิกเข้ามานะผมเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะก็มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม ให้เพื่อนเลื่อนหาในส่วนของเพิ่ม ติดตามแล้วก็ถูกใจแฟนเพจตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปนะ บริการเลือกบริการที่เพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลย ในส่วนของลิงก์นะผมไป Copy ลิงก์แฟนเพจของเพื่อนที่อยากจะเพิ่มถูกใจและติดตามได้เลยนะ เป็นโปรไฟล์นี้นะผม ขออภัยครับเพจนี้นะ ตอนนี้ถูกใจแล้วก็ติดตามอยู่อย่างละ100นะผม กดวางได้เลย ใส่ไปจำนวนที่ต้องการนะผมขั้นต่ำเขาระบุไว้ที่100ผู้ติดตาม100ไลค์นะผมก็ใส่ไปนะ กดสั่งซื้อได้เลยนะ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามและยอดคนถูกใจเพจกำลังจะเพิ่มขึ้นมาเราก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอนะเดี๋ยวขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกัน ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะครับ ที่กระพริบอยู่เป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะผมซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับด้านล่างตรงนี้นะเป็นสถานะนะผมก็รอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยผมจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยเป็นปุ่มสีเขียวอย่างนี้เลยนะ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code TrueMoney Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะครับเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยขึ้น QR code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือแล้วก็สแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผม กรอกรายละเอียดไปแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะติดต่อแอดมินผ่านไอ้ไลน์ตรงนี้ก็ได้ไลน์แอดนะขวาบนก็ได้ปุ่มไลน์ตรงนี้คลิกเข้าไปนะผมจะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเนาะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 5% กันเลยทีเดียวนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายเว็บไซต์ครบ 500 บาทเราสามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมถือว่าดีมากๆเลยนะผมเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วยังสามารถดูซีรีส์กันได้ฟรีๆอีกนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดคนถูกใจติดตามเพจน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมขอไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้100 100นะผมเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ กำลังทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมจาก107 100ต้นๆนะผมกำลังขึ้นมาแล้วนะผมเป็น120 130เลยทีเดียวนะผม ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเว็บไซต์เขากำลังทยอยให้กับเราเลยนะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดถูกใจและก็ยอดผู้ติดตามของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบตามที่เราสั่งไปเลยแล้วกันนะผม ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดถูกใจแล้วก็ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมก็ไม่ถึง5นาทีเลยนะผมก็ถือว่ารวดเร็วจริงๆนะผมยอดถูกใจติดตามก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนสุดท้ายผมต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมเพราะนอกจากที่ผมพาทำนะผม Facebook เนาะ YouTube TikTok Instagram ก็สามารถทำได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจที่จะใช้งานเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ